สวัสดีครับ ทักทายสำบายดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็พี่น้องอยู่ประเทศลาวนำเด้อครับเด้อ แล้วก็อยู่เวียดนาม มีเกาหลี โกเรีย แล้วก็เวียดนามนะ ซินเจ้า พม่าก็ မင်္ဂလာပါ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เขมชาติ ชาแนลนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมแม่ค้าคนสวยแล้วก็คุณยายเหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้เขาขายอะไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูได้เลยครับผม เช้านี้ก็มีแม่ครึ้มนะสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับ เช้านี้ก็มาเจอน้องส้ม วันนี้อาจจะมาสาย สวัสดีค่ะน้องส้ม
สวัสดีจ้า
โอ้ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
ไข่พะโล้ขาหมูจ้า
ไข่พะโล้ขาหมู โอ้โห เนี่ยฮะ
น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ไข่ชะอม
นี่ครับ นี่ครับ ก็มีลูกชิ้นยั่วๆ เหมือนเดิมนะฮะ
ยั่วๆ เหมือนเดิมจ้า แล้วก็น้ำพริกกะปิ ไข่ชะอม
นี่ครับ วันนี้ นี่ครับ น้องส้มนะฮะ FC ที่อยู่แถวนี้ก็รีบมานะฮะ วันนี้
ลูกชิ้นกันได้นะคะ
ลูกชิ้นอร่อยอร่อยนะฮะ นี่ฮะ นี่ วันนี้ฝนตกเนาะ
จ้ะ โอ้ นึกว่ามันจะไม่หยุดให้แล้ว ยังโชคดีอยู่
ใช่ใช่ นี่นะครับ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
สวัสดีครับผม
น้องติ๋วเอาอะไรจ๊ะ
นี่ครับ มีลูกค้า
ไปวัดโน้น
แวะมาอุดหนุนนะฮะ นี่ก็คือ
ผัดมะเขือยาวหมูสับก็มีนะ
นี่ฮะ อันนี้ผัดมะเขืออยู่อย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับคุณยายติ๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย สวัสดี สวัสดีครับ
ป้าตุ๊กค่ะ
ป้าตุ๊กนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่จอม
แม่จอมมีน้ำมาแล้วเนาะ
สาธุค่ะ สวัสดีครับ ยายจี๊ด มีหยังมาขายกัน นำเสนอครับมื้อนี้
มื้อนี้ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้ม
โอ้โห นี่เขา โอ้ ข้าวต้ม
จ้ะ
ข้าวต้มอะไรครับคุณยาย
ไส้กล้วย ไส้เผือกเด้อ
มี วันนี้มีไส้กล้วยกับไส้เผือกแล้ว ขายยังไงครับเนี่ย คู่
ละ 15 บาท
คู่ละ 15 บาทนะฮะ โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเนาะ นี่มัดละ 15 บาทนะครับ FC ครับ เนี่ย ข้าวต้มของคุณยายจิตรนะฮะ มีไส้เผือกกับไส้กล้วยนะครับ วันนี้ นี่ฮะ ลูกค้าน้องส้มก็ นี่ครับ มาเช้านี้นะฮะเนี่ย รีบมานะครับ FC วันนี้พิกัดเดิม ซอยเดิมนะฮะ นิมิตรใหม่ซอย 9 นะ ข้าวต้ม เป็นข้าวต้มมัดนะฮะ ไส้เผือกกับไส้กล้วยของคุณยายจิตรนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ
มันกระเด็นไปไสก็ซ่างหัวมันเถอะ
เออ มันคือบ่
มันจะไปเที่ยว
แซ่บแซ่บค่ะ
นี่ฮะ
มาซื้อกันเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ไส้หยังครับยายนี่
อันนี้ไส้เผือก
ไส้เผือก
อันนี้ไส้กล้วยจ้ะ นี่ไส้กล้วย
ไส้กล้วยเด้อครับ มาเบิ่งเด้อ นี่ฮะ มีสองไส้เด้อ มาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาอุดหนุนยายจิตร
ครับ นี่ครับ คู่ละ 15 บาท เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
จ้ะ คู่ละ 15
นี่ฮะ คู่ละ 15 บาท นี่ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ
15 บาทจ้ะ
นี่ครับ เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อครับเด้อ มาอุดหนุนยายจิตรนะครับ พิกัดเดิมครับ นิมิตใหม่ซอย 9 นะครับ นี่วันนี้มีเมนูเด็ดละฮะเนี่ยฮะ ข้าวต้มมัด มีไส้เผือกกับไส้กล้วยนะครับ อุดหนุนกันได้ครับ
ใส่บาท 30 หกก็เป็น 130 ใช่
ยังอยู่
นี่ครับบรรยากาศที่หมู่บ้านวันนี้นะครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกครับตลอดทั้งคืนนะครับ ก็ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เย็นชุ่มฉ่ำกันนะครับ เช้านี้
โอ้ย กลับมาห่อข้าวต้มถึงตี 1 ตี 2 แหม
นี่ครับ คือบรรยากาศในหมู่บ้านเช้านี้นะครับ
ตี 2 นะห่อข้าวต้ม
นี่ครับ วันนี้ก็ลูกค้าน้องส้มนะฮะ เยอะนะฮะวันนี้ฮะ นี่ วันนี้ตรงกับวันพระด้วย คุณป้าคุณยายก็มาเนี่ยนั่งใส่บาตร รอใส่บาตรกับหลวงตานะครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ลูกค้าน้องส้มเยอะนะครับ นี่ฮะ
อันละ 15 บาทจ้ะ
นี่ครับ
อันนั้นกล้วย
ข้าวต้มมัดคุณยายจิตรก็ขายดีนะฮะ นี่ฮะ หาทานยากนะครับ
มันจะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้
นี่ครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ พิกัดเดิมนะครับ FC ทุกท่านครับ ครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ช่วยติดตามกันเยอะๆ นะครับ แล้วก็วันนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัย อยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะครับ สำหรับเช้านี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ